สองหนึย่กันที่ตายเลยทุกคนเฮ้ยคนสครั้งเองคนสครั้งเองคนสองครั้งเองหายไปเลยคนสอครั้งเองคะทุกคนคนเดียวคนสองครั้งเอง ร้านสักเิดกด่วนใคร society, อยูอ่เขตโรงงานอุตสาหกรรมคุณแหววใครอยู่เขตโรงงานอุตสาหกรรมที่เขามีเครื่องคือแบบอยู่มีนนแผนกเครื่องจักรนะโตโยต้ Toyota, พาพ่อคะโรงงานอะไรบ้างที่ใส่ย,ยูนิฟอร์มสีขาวคะโตโยต้ามูซูชิฮอนด้าซูซูกิเอายี่ห้อรถอะไรคุณไปตามศูนย์ระดับยนต์ <c oughs> ไปตามศูนย์อา่าเึ้นได้เลยนะโชว์รูมรถตลบเป็นร้านร้านสักเิดในซอยร้านใครมีร้านสักเิดกี่ร้านฟิลมาเบาหน่อยในซอยใกล้ๆโรงเรียน้านครูมีร้านสักรลดประมาณ5ร้านได้เนาะ न, เสร็จเรายบร้รานาานี้ร้านฉัาานไม่ชอบมากราคานี้เขาสู่ไหวค่ะน้ำเปลี่ยนเป็นสีนี้แล้วไม่พอแค่นั้นนะคะเดี๋ยวเราจะมาซักผ้าที่เปื้อนและแห้งโอ้ผ้าเปื้อนแม่คุยเอาค่ะตัวน,นี้คืออะไรอ่ะคุณจับให้ดูอันนี้คือเบตาดินที่เปื้อน,นเมื่อกี้นะคะตากแห้งจริงไว้วันหนึ่งเถอ,อะนั่นคือน,นี่คือผ้าที่เปื้อนที่เปื้อนชิ้นชิ้นไว้หนึ่งวันนะคะคนะคุยวขาเอาผ้า,าขาวมาจดเบตาดินแบบเปื้อนสดๆใหม่ๆด้วยค่ะอ่ามามาหยดให้ดูนะฮะอาจารย์มาลองลูกอ่าอาจารย์มาลองเล่อเจ้าลงไปซักในแก้วนี้อ่าดูนะคะ อ่ะเดี๋ยดให้ดูเลยผ้าขาวนะอ่ะผ้าขาวนะอ่ะหยดเลยค่ะโอเคมือเพื่อนแล้วนะคะเออที่ฉันทุ่มเทมาทุกคผ้าเพื่อนถ้ามันไม่ใช่เมเกอรี่มันอาจจะเป็นแบบประจำเดือนผู้หญิงได้ไหมได้เนาะเออและที่สำคัญเนี่ยของเขาเป็นแบบแอนตี้แบคทีเรียนะพ่อเนาะแอนตี้แบคทีเรียแล้วก็ปลอดภัยปลอดภัยแค่ไหนคะบอสระดับมาตรฐานมอโกนะคะ GMP ISO สองพืนนี้ทุกคนมาดูตอวน้ำนี้เลยแล้วกันนะคะหยดลงไปแล้วซักพร้อมกันดูเดี๋ยวคุณแอลจะแถมอีกผืนหนึ่ง แอบบอกว่ามันเคลือบซอสมะเขือเทศค่ะแม่เด็กๆเลิศเถาะอันนี้ซอสมะเขือเทศแล้วแห้งมาด้วยทุกคน,น,นเด็กๆกินแล้วซอสมะเขือเทศด้วยแม่มีลูกเล็กชอบกินซอสมะเขือเทศน,นะคะใส่ลงไปค่ะครูเก๋จะเป็นคนซักให้ค่ะสมมตินี่เป็นเครื่องปัน่นอ่ะครูเก๋จะเลยค่ะปั่นค่ะใช้เคระตั้งปั่นเลยนะช่วงนี้ครูจะไม่ยุ่งครูไม่ใช่คนซักผ้าเองนะคะอะทุกคนเห็นไหมเหมือนเครื่องปันป่นค่ะเหมือนเครื่องปั่นเครื่องเครื่องปั่อันน<บ><ห>ี้ขนาดน้ำขนาดน้ำ เยอมา,มากตอนแรกกับเราตีฟองเท่าไหร่เราตีฟองยังไม่ถึงดเดียวเองท่ใสีดเดี นะฮะเก๋แรงนิดเดียวนะฮะขอน้ำหน่อยเช็ดภาพหน่อยขอน้ำขอน้ำใช่เลงตักมาช้อนหนึ่งนี่เด้งแตบนี่เด้งเอามามามาเช็ดค่ำใดีก่อนอันน <Kit el. S 2> ี네้คือไอโอดีนที่เปื้อนจานนะฮะใอยไหนไม่เออสำหรับใครที่เวลาทำแผลแล้วโต๊ะอาหารหรือไม้หินอ่อนหรือพื้นบ้านนี่นะฮะติดพวกนี้นะบางทีเช็ดไม่ออกนะสนิมเลยเหรอลูกเล่นสนิมออกแล้วค่ะจานที่เปื้อนไอโอดีนเหมือนกับพื้นกระเบื้องอะนะคะที่เปื้อนไอโอดีนเพื่ออะไรที่ยาล้างแผลลองแต่เวลาลอกนะฮะคุณว่า เดิมเลยไหมนะรถจะได้สีสดกว่าเดิมอ่ะโอเคอ่ะครูเก๋ตักขึ้นมาได้เลยค่ะเดี๋ยวครูจะตักขึ้นมาให้ดูเอาทีละชิ้นนะคะชิ้นแรกค่ะขอเสียงหน่อยค่ะว้าวไม่เหลือแล้วนะคะทุกคนว้าวไม่ต้องขยี้ค่ะไม่รู้แหละว่าเป็นผืนที่ติดแล้วนะมาสองวันหรือว่าผืนที่เพิ่มเพิ่มใหม่ๆจีินะตนนั้นพืนที่สองค่ะว้าวทุกคนออกนะคะตรงนี้มากทุกคนเหมือนไม่มาญี่ปุ่น เอาไปใช้เครื่องเงินรียมเลยเตรียม่ใหม่เลยค่ะ